ตอนนี้เรากำลังจะไปเอาพัสดุ ไม่แน่ใจว่ามี2ชิ้น3ชิ้นหรือว่า1ชิ้น แต่ที่มันขึ้นอะที่ชัวร์ๆเลยคือ1ชิ้น แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งไม่แน่ใจว่าเขาส่งมาแบบชิ้นเดียวหรือว่า2ชิ้น โอ้ไม่ได้แต่งหน้าเพิ่งอาบน้ำสระผม อันนี้เราไม่ได้อัดตอนที่เรามาเอาเนาะ แต่วันนี้เราเอาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปเปิดกันเลย ของเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาเปิดพัสดุ ก็คือทั้งหมด3กล่องใหญ่ อ๋อ ไม่ ก็คือทั้งหมด3กล่อง เดี๋ยวเรามาแกะกล่องใหญ่กันก่อนไหม กล่องนี้ นี่ วางนี้ไว้ข้างล่าง นี่ คือของหลาน ต้องแกะไหมเนี่ย หรือว่าไว้อย่างนี้เลย ของหลานไม่แกะละกันเนาะ ให้หลานแกะเอง ต่อไปนี่ของเรา แกะเลย อ๋อ เราซื้อที่ BigW หมดเลยนะ ก็คือ อารมณ์เหมือน โลตัส บิ๊กซี อะไรประมาณนี้ โอ้ ใหญ่มาก 3สี ได้มาเป็นม่วง2เหลือง1 มาลุ้นกันอีกกล่องนึงว่าจะเป็นสีอะไร ตัดตรงนี้ไหม ม่วง2เหลือง1ตอนนี้เราขาดชมพู2เหลือง1หวังว่า อุ๊ย เหลืองมาแล้ว อู้ ชมพู2เหลือง1ว้าย โอเค คืออะไรไม่รู้ น่าสนใจ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มา 2 แล้วก็2 แล้วก็2แค่นี้คนเดียว อุ้ย ผิดอีก อันนี้ก็คือแอคท่าหารูปปก <laughs> ก็คือแอคยาวๆ หารูปปก โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะ สีไหนก่อนดี สีชมพูก่อน อันแรกเลย Oh my god เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะ เขาจะมีตรงนี้ แกะยากมากแกะขึ้น อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน วิมีให้แบบสแกนนิ้วตรงนี้ด้วยเห็นนะ เอาไง สแกนไหม ตีด หอมมาก โอ้ หอมมาก เป็นตัวจิ๋วแบบนี้เลย หอมมาก น่ารักไหม โอเค เดี๋ยวเราจะแกะตัวต่อไป สีม่วง มันไม่ได้อะมันทำรอยมาให้แกะใช่ไหมแต่แกะยากมาก หรือมันให้แกะแค่นี้ นี่ มี ปั๊มรอยนิ้วมือเหมือนกัน สแกน ตุ้งตุ้ง ตั้ง หอมหอมหอม อุ้ยทำไมมันคิ้วขนาดเนี้ย น่ารัก อุ้ย มันมีหัวใจข้างหลังด้วยนะ น่ารักมาก อ้าว น่ารักมาก โอเค ต่อไป สีเหลืองเลย คือมันแกะไม่ได้ สแกนนิ้วด้วย รู้ไหม เวลาแกะน่ะ ต้องสแกนนิ้วตรงนี้ แล้วก็กด ปุ๊บ กลิ่นเดียวกันหมดเลย น่ารักไหม โอ้ย so cute อะ cute เกิน น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะให้ดูน้องทั้ง3ตัว คือเรายังเหลืออีกเนาะ นี่ อีก3อัน อันนี้เก็บไว้ไปแกะที่ไทย อันนี้เรา น่ารักไหม น่ารักมากเลย กลิ่นหอมทั้ง3ตัวเลย เก็บดีกว่า เดี๋ยวจะให้ดูสภาพ นี่คือสภาพตอน ถ่ายเสร็จแล้ว คือเพิ่งปิดกล้องเมื่อกี้เลยนะ <laughs> ขยะเต็มมากอันนี้ด้วย บายบาย ไว้เจอกันใหม่ คลิปแกะ รอบหน้า นี่ เอาตัวนี้มาโชว์ อันนี้เป็นคอลเลกชัน ฮาโลวีน น่ารักไหม มีหนึ่งหัวใจสีดำเลย แล้วก็มี น้องคนนี้ วันนี้เพิ่ง ปรับทรงผมให้น้องใหม่ ขึ้นมาขึ้นมาลูก ขึ้นมา นี่ ทำเป็นสร้อยให้หมดเลย ตอนแรกเอามาหนีบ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 ไว้ใช่ไหม ตอนนี้แกะออกแล้ว น่ารักไหม โอ๊ะ คือว่างี้ หลาน ให้แกะเลย เอากลับไปแค่ตัวพอ เพราะฉะนั้นเราจะแกะเลยนะครับ นี่ ตัวกับหาง ตัว เหมือนเต่าเลยถ้ามองแค่เนี้ย ก็คือหาง ถ้าเสียบแล้วเกรงว่าจะ เอาออกไม่ได้ดิ เพราะฉะนั้นเราจะแยกชิ้นส่วนไปก่อนเนาะ แยกไปก่อน อ๋อ ตัวมันก็จะแบบนี้ แล้วก็หาง แองคิโล ปากน่าจะแบบอ้าได้ด้วยใช่ปะ อ้าได้ โอเค จบคลิปจริงๆแล้ว บาย